สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่channel ของคลิปนะคะ ก็ในวันนี้นะคะคิมก็จะมาแชร์ไอเทมนะคะ ที่ คิดว่าวันปิดเทอมสาวๆต้องทำกันอย่างแน่นอนนะคะนั่นก็คือ เราก็ สั่งมาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็เป็นอันนี้ ส่งมาแบบลงทะเบียนนะคะ คือเราของแบบ เราอะไม่ได้
มานานแล้วนะคะ แต่เราอะไม่ได้ไปเอาก็แบบทำไมมันยังไม่มาอีกแต่มันมาแล้ว แกะยังไงนะ
เอาแกะฉีกเลยกัน เฮ้ย
ทาดา
ยังไม่ออกค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 2 อันนะคะ แต่ว่าในวันนี้ที่เราจะมาทำกันก็จะเป็นอันนี้นะคะ คืออันนี้เราชอบมาก อันนี้เป็นภาพปกคลิป 1 2 3 โอเค <laughs> แล้วก็มีนี่ด้วยตะไบอันเล็กๆ คือจริงๆเราคิดว่ามันจะไม่มีแล้วอะเราก็เตรียมจะไปซื้อแล้วเราคิดอยู่ว่าไปซื้อที่ไหนวะ แต่ว่ามันมีมาให้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ นี่น่ารักมาก สีน้ำเงินกับสีชมพู มันจะเป็นเสียงเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ let's go แล้วก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราก็ ก๋วยเตี๋ยว เป็น เส้นมาม่านะคะ เป็นของแม่นะคะ แม่ทำให้ อร่อยมาก นี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมลูกชิ้นให้ดูค่ะ
ไม่รู้ค่ะแบบของแม่อร่อยที่สุดในโลกอะค่ะ
ก็คือตรงนี้เป็นเตียงค่ะทุกคน แต่ว่าฉันน่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวไปวางบนเตียง แต่มันไม่เป็นไรค่ะ ไม่หก <laughs> ถ้าหกก็คือแบบ จริงๆคิดไม่ออกนะเขาจะทำไง แต่คือยังไม่หกก็ไม่เป็นไร สิ่งแรกที่เราต้องมีนะคะก็คือสติค่ะ ไปนะคะก็คือกรรไกรนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นแปะเล็บนะคะตะไบนะคะ ที่ไว้จะทำเงี้ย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 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็แกะ
เราอะต้องคลีเล็บให้มันแบบต้องคลีเล็บแบบว่าให้ตรงหน้าเล็บนะคะแห้งที่สุด เราก็จะมาแกะกันนะคะเราไม่รู้ว่าวิธีไหนถูกนะคะเราก็ทำตามวิธีของเรา มันค่อนข้างที่จะแกะยากมากๆนะคะทุกคนต้องระวังนะ
นี่นะคะ โอ้ยน่ารัก แล้วก็ต่อไปก็เป็นเอานิ้วนี้แล้วกัน
โป้งชี้กลางนางก้อย เราต้องเทียบดูนะคะว่านิ้วเราเนี่ยเท่าไหนเราก็ลอง อันนี้เราก็เอากรรไกรตัดก่อนนะคะ เอาให้พอดีกับเล็บเรานะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ
โอเค แล้วก็นี้เก็บไว้ได้นะคะ เผื่อไว้ใช้ต่อไป ต่อไปก็เป็นอันนี้แล้วกันอย่างนี้เลย ต้องไล่ฟองอากาศภายในเล็บออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ
แล้วก็เอาที่เหลือมาแปะเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นิ้วต่อไปเลยนะคะ นิ้วกลางนะคะ
เลยเล็บของตัวเองมานะ ต้องแปะให้ดูให้พอดีนะคะ ไม่งั้นมันจะ ลอกออกง่ายนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเล็บตรงที่ไม่ใช่เล็บเราอะค่ะ มันก็จะไม่ คือมันจะไม่ใช่ตรง คือเราอธิบายไม่ถูกอะไปดูแชทอื่น
ต่อไปค่ะเราจะเอาสี คือตอนนี้มันไม่มีสีสันเลยอะเราจะเอาสีเหลืองนะคะ มาสีเหลืองเอาแปะตรงไหนดีอะหรือเอาสีดำดีอะสีดำแล้วกัน อยากได้สีดำ
ค่ะ นี่นะคะ นี่แบบนี้เลย โอ้ยเราแปะเป๋อะทุกคน คือไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย ไม่เทพจริงๆทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอไปติดอีก 5 เล็บก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราแปะครบทุกอันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องตะไบเล็บตรงนี้แล้วนะ ในส่วนที่เล็บเนี่ยเกินออกมาจากขอบใช่ไหมคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดเล็บเนี่ยค่ะ ตัดได้เลยนะ ก็คือนะคะ ตะไบตรงนี้ ตะไบให้ หน้าเล็บตรงนี้ออกไปนะคะ ตรงส่วนที่เกินออก ต่อไปค่ะ ลองเอานิ้วนี้บ้างนะคะ นี่นิ้วนี้
นี่นะคะมันก็จะขาดแบบนี้เลย เราก็จะดึงออกได้นะคะแบบนี้ แต่ต้องเอาให้ขาดกว่านี้ค่ะ นี่นะคะได้แล้ว ต่อไปก็เป็นเล็บนิ้วกลางค่ะ
ไปเอานิ้วนี้บ้างนะคะ นี่ ชึบ ชึบ โอเคอยู่นะ
หรือว่าเราจะตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนที่เก็บรายละเอียดเราก็ค่อยมาใช้ตะไบเอาก็ได้นะคะ นี่
นี่นะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็แต่ว่ามันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่เคยทำนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการเคลือบนั่นเองค่ะทุกคน แล้วแต่เลยนะคะ ว่าเราจะเคลือบใสหรือว่าเคลือบแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็น glitter หน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเคลือบกันนะคะ อันดับแรกเราจะเคลือบใสนะคะ นิ้วกลางเราจะลองเคลือบเป็นสีก็เป็นสีนี้นะ เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย ที่เหลือเราจะเคลือบเป็นสีใสนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ เราก็คิดว่ามันก็ ก็สวยดีนะคะ แต่ว่าถ้าโควิดหมดเราก็จะไปทำที่ร้านนะคะ เพราะว่า ทำค่อนข้างยากมากนะคะ ยากมาก มีสมาธิพอสมควรนะคะ ถึงจะทำได้ แต่ว่าก็คือถ้าแบบใครแบบว่า อยากจะทำอยากจะลองทำดูนะคะ หรือว่า ทำเป็นอยู่แล้ว แล้วก็มันรู้สึกว่ามันดีก็ทำนะคะ ก็ติดนะคะ แบบโดนน้ำก็ไม่ออกนะ อันนี้น่าจะอยู่ได้หลายวันอยู่นะคะ แต่เราทำไม่ได้ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นไอเทมดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากในวันปิดเทอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย